ก็ณตอนนี้ที่เรามาอยู่กันตรงเนี้ยครับคุณบีรับรู้ถึงวิญญาณเยอะๆหรือ อะไรอย่างนี้บ้างได้ไหม
อืมธรรมชาติมันก็มีอยู่แล้วนะ
หมายถึงว่าธรรมชาติมันมีเยอะอยู่แล้ว
โดยทุกที่ มันมีอยู่แล้วถามว่ามันเยอะไหมเหรออย่างเงี้ยผมรู้ว่าข้างหลังอะมันมีอยู่หลังนึงหรือบ้านนึงที่ว่าที่เขาเล่นของแบบหนักๆอยู่อะ
เล่นของเลยเหรอของเลยครับ
อ่า ฮะ
ไม่เข้า
มี
มีด้วยเหรอครับมีปะ
อยู่ด้านในอยู่ริมขอบเลย
เฮ้ย
เดี๋ยวเขาเล่นของอะไรครับ
เขาเล่นแบบเหมือนกับของที่มันไม่ควร
ไม่ดีอ่ะไม่ดีอ่ะเป็นของดำอ่ะเป็นไสยศาสตร์อะไรเงี้ย
มีคน มันไม่ควรมี
ขนลุกอีกแล้วโอ้โห
มันไม่ควรมี
ผมยังไม่รู้เลยนะเรื่องเนี้ย
มีแต่ว่าเขาอยู่มานานแล้วไง
เหรอ
เขาอยู่แบบแต่เขาก็ไม่ค่อยยุ่งกับใคร
ครับ
อืม
ก็ยังดีถ้าไม่ไปยุ่งกับเขาคงไม่เป็นปัญหาอะไรเงี้ยครับ
ใช่
โอเค
ก็อยู่กัน
เดินมา อ่ะ
แต่โดยรวมบ้านที่ค่อนข้างโอเคนะ
ครับ
คือไม่มีปัญหาแบบอะไรใหญ่โตอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ก็โอเคแหละเพราะว่า อย่างเจ้าที่ก็ดีอย่างเงี้ยจริงๆจริงเจ้าที่ดีเนี่ยหายากนะ <laughs> โดยธรรมชาติแล้วอย่างเงี้ย เจ้าที่ดี
เพราะหนุ่มก็เริ่มสวดพยายามสวดมนต์กันบ่อยๆด้วยมั้ง
อืม
ครับว่าจะอย่างนั้นคือเราทำเวลาเราอยู่ด้วยกันนะครับเราทำอะไรดีๆให้เขาเขาก็ดีกับเราอย่างเงี้ย
อ๋อใช่เพราะคือไม่ปกติผมไม่ค่อยได้สวดไงก็เลยเข้าพรรษาจะสวดบ่อย
อืม
เช้าก็ใส่บาตรหน้าบ้านพระท่านจะเดิน
เสียงถึงไหมเนี่ย